เตาเผาศพสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เห็นอยู่นี้ ตั้งอยู่ภายในวัดศรีโยธิน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆ ที่น่าชื่นชมของความใจบุญบนความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตา ในการจัดการศพน้องหมาน้องแมว รวมทั้งสัตว์เลี้ยงแสนรักของใครหลาย ๆ คน ที่มีความรักความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงของตนเมื่อจบชีวิตลงไปค่ะสำหรับเตาเผาศพสัตว์เลี้ยงแสนรักนี้นะคะ เกิดขึ้นมาจากครอบครัวสุรศักดิ์ซึ่งเป็นลูกหลานของหลวงตาทำนองอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีโยธิน ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นมาเป็นแห่งแรกของจังหวัดกำแพงเพชร โดยทำเป็นเตาเผาสีเขียวฟ้า วาดลวดลายน่ารักน่ารัก มีหลังคารั้วรอบขอบชิด ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม โดยเฉพาะบริเวณปล่องควันจะมีรูปก้อนเมฆและสุนัขที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าบนสวรรค์ค่ะ ส่วนด้านในของเตาเผานี้นะคะ จะเป็นตะแกรงสำหรับวางศพสัตว์เลี้ยง มีถาดเก็บเถ้ากระดูก โดยในการทำพิธีเผาจะมีโลงศพ ผ้าขาวดอกไม้ประดับโลงศพ และแท่นสำหรับทำพิธีที่ดูสวยงาม ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งดวงวิญญาณสัตว์เลี้ยงแสนรัก ไปสู่อีกภพภูมิของพวกเขา ส่วนค่าใช้จ่ายหากเป็นเจ้าของสุนัข แมว หรือสัตว์เลี้ยงทุกประเภท สามารถนำมาประกอบพิธีได้ ค่าใช้จ่ายนั้นขอเพียงแค่ค่าใช้จ่ายในการร่วมบุญ ดูแลสัตว์เลี้ยงภายในวัดตามกำลังศรัทธา แต่หากเป็นหมาแมวจรจัดที่พบเห็นโดยรถชน หรือเสียชีวิตตามข้างถนน ก็สามารถนำมาทำพิธีเผาได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้นะคะ หากทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงท่านใด ที่ต้องการนำสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิต มาทำพิธีเผาที่วัด สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่วัดศรีโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยค่ะ